สวัสดีค่ะพี่น้องป้องป่ายสู่ขู่สู่คนค่ะมื้อนี้เฮามากินข้าวนะคะกับทีม แม่บ้านนะคะ แม่บ้านคู่เอแม่บ้านกอบ
สวัสดีค่ะ
แล้วกับพ่อเมือง
แม่บ้านสร้าง
แม่บ้านสร้าง
<laughs>
เอา ใส่ซุ่มไปใส่
เอาเขาว่ากลับบ้าน
กลับอีกแล้ว
จักฮอดบ้านบ่บุ
แมวกลับบ้านกับจิเมียฮอดบ้านตะเนาะ
มันบ่
นะคะมื้อนี้มีเมนูอีหยังแหน่เฮามาเมืองกันเลยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้มีแต่แนวแซ่บๆเจ้าค่ะ มื้อนี้แม่อสมอมากินหลายค่ะมื้อนี้กินจานเดียวนะคะกินข้าวจานเดียว
แต่ตักหลายที
แต่ตักหลายทีนะคะ อันที่เช่นคือผัก อันนี้ดอก
หืม
หยังก่อนผักกาดขาว
ดอกกระหลำ
ดอกกระหล่ำ
อืม
แล้วก็ต้มปลานิล ต้มปลานิลแล้วก็ตำ
แตง
ตำแตง
ดูข้าว
กุ้งสดแช่น้ำปลา
อืม
แล้วก็นี่อีกหนึ่งเมนูคือปลานิลต้ม
นี่ได้ไปทำคลิปนาที
นะคะเพราะว่านี่
ไม่ทำหรอก ปวดหัว
ปลาอันนี้ต้มปลานิลอันนี้ปลานิลต้มนะคะส่วนนี้คือดูกหมู นี่เขาเรียกอะไร ดูกหมูข้างหมูดูกหมูอ่อน
ดูกหมูหลน
ดูกหมูหลน ไม่รู้จัก
รวมหมูอบน้ำผึ้ง
ดูกหมูอาจกระดูกซี่โครงหมูอบน้ำผึ้งนะคะ
อืม
โดย เนี่ย อันนี้ นี่เอาสมอบรรเลงวางมังหัน ตำบักแตงกุ้งสดพี่น้อง
อร่อยเนาะ
นะคะ เนี่ยอันนี้น่ะหนูกินวางเว้นน่ะ โอ้ยยำถือเคียวอันปวดนะแม่ แต่กระซามก็บ่หยุดกินคือเก่ากินคือเก่าเมื่อย่ำได้ข่อยกินแบบว่ากินยำไปถือเขียวปวดปุ๊บข่อยสิเศร้ากิน แต่อันนี้ข่อยบ่เศร้าค่ะข่อยกินอย่างเดียวค่ะวางเว้น
แซ่บบอก
แซ่บ แซ่บอยู่เป็นอาหารที่แบบว่าไม่เคยกินนะ
มันหวานเพราะน้ำผึ้งนะจ๊ะ
มาพี่น้องมากินกันโอ้ยตำหมักแตงกุ้งสด กุ้งนี่เฮาแช่น้ำปลาไว้ จำมาขึ้น แกะเปียกจัดหัว แล้วปุ๊บแช่น้ำโซดา แช่น้ำโซดาแล้วปุ๊บล้างน้ำโซดาปุ๊บ เอามาแช่น้ำปลาไว้
มันแซ่บแห้งเนี่ย
แล้วก็ใส่ตู้เย็น ใส่ตู้เย็นแล้วก็เอามาตำวันนี้นะครับ นั่งกรอบแผ่นอย่างเดียวเอาเลยกรอบ เฮิบเอาน้ำหวานไปใส่ก่อน
อยู่ต่างเนื้อว่า
น้ำหวานอยู่ในครัว นางต้มข้าวต้มให้น้องลำเพลินอยู่ แซ่บครับ อะไรกับอะไรกับอึดอึด เนี่ย เอ้ยกินข้าวปันสู้สุก
มันว่าไปถึงกระดูกเนาะ
เนี่ย หน้าคือฟิวใช่ปะ
อืม มันฟิน เปลี่ยนผักละ
เนี่ยก่อน
เราว่าอย่างว่า
ถ้าเป็นบ้านกูนะ ตำพริกใส่บีบมะนาวใส่เผ็ดๆเปรี้ยวๆเอ้ยอร่อย ต้มปลาต้มไก่ต้มปลาอะไรก็แล้วแต่ ต้องรสชาติแบบต้มยำ แซ่บ
เขาต้มแบบบ้านๆ
บ้าน
แล้วก็ เฮ็ดแจ่วบักพริกผงเนาะ
อืม
แล้วก็เอาบักตากบักพริกผงมาละลายละลายน้ำเนาะ
โห้ยใจ โห้ยใจ
โอ้ย
แต่ครับ
แซ่บคัก ตะกี้ แซ่บหลาย เนี่ย
อืม
เนี่ย
บอจะใจครับผมสองสี่
ครับ
เอาคือว่าไม่กี่มากมื้อนี้
มาบ่ท่าน
นางอยู่ไหนตอนนี้นะ
อยู่บ้าน
อุดรใช่ไหม
ใช่ อืม
เป็นไงพ่อมึง มาค่ะ นี่ หน้าฟิวมาก
ฟินฟิน
ฮะ
ฟิน
อุ้ยปากทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
อร่อยมาก
<laughs> ถ้าอร่อยแล้วปากจะเป็นอย่างนี้เหรอตาด้วย <laughs> ไม่จะกินหอดกันหลายเนาะ พี่ทำไมสะแต่น้ำจังอะ ทำไมไม่กินต่อนด้วยอ่ะ
ตอนก็กินครับผม
เอาเพิ่มข้าวอีกไหมคะ
ยังครับ ข้าวยังเหลืออยู่เลย
ฉันนึกว่าคุณใหญ่คุณ หุ่นตัวอย่างนี้ทำไมกินข้าวเล็กจัง
กินข้าวเลย
น้อยจัง
ก็แบบเป็นบางเวลาบางเวลาก็กินข้าว
หวาน
ตอนกลางคืนใช่ไหม กินแหยนเก้าออกซื่อๆบ่ กินเพราะนอนหลับติ
แม่
แต่ค่อยไหนไม่กินนอนไม่หลับ ตี 2ยังลุกขึ้นมากินเลย
บอกว่าไปหัวหิน ถ้าไปเที่ยวหัวหินใช่ไหม ถามว่า มีร้านส้มตำที่อร่อยอร่อยไหมมี แต่เมื่อไปถึงที่นู่นแล้วอย่าถามหาส้มตำ
มันไม่ใช่ถิ่นของส้มตำ
ใช่
ถามว่ามีไหมมีอร่อยด้วยมีอร่อยอร่อยจริงๆแต่ว่าเลยเมื่อเราไปแล้วอะ
นี่ มันเป็นถิ่นอาหารทะเลเราจะไปถามหาส้มตำได้ยังไง
ไม่ได้
เราก็ต้องไปตำทะเลที่นู่นไง
ก็ใช่ไง
เราก็ต้องเอาปลาร้าปากแดงไปด้วย
ที่นู่นมีค่ะ เพราะร้านเพื่อนฉันเปิดร้านยำแบบละน้อยเลยแล้วก็ใช้ปลาร้าปากแดงค่ะ
ต้องอยากลองแล้วแหละเนาะพ่อมึงเนาะ
อืมก็ต้องลอง อืม ใช่ใช่
สุดยอดเลย แต่ว่าข่อยต้องเผ็ดกว่านี้อีกตำแตง อันนี้ข่อยอันซอแล้วบ่กินเผ็ด ก็ขาบ่เผ็ด <laughs> ไก่ค่ะซุ่มค่ะ อ่ะพ่อมึงคนละตัว
บื้อ
ต้มปลานี่ก็ไม่เอาสมอต้มเนี่ย
นี่แหละ แม่นบ่โอ้ยว่าแซ่บครับ มันต้องมี
ตอนเจ้าแจ้งของนี่แหละข่อยไปต้ม
มันต้องมีพริกป่นมาห้อยเนาะ อันละได้ใจครับ
สูตรข่อยมัน ป่นอันนี้ก่อนเกี๊ยวพริกป่น
อืม
สุดยอดเนาะพอมึงเนาะ
แม่น
กินแล้วก็จะไปแกะ
รางวัลเด้
รางวัล ถ้าเรากินอาหารแบบเผ็ดๆมันต้องสดชื่นเด้ มันสดชื่นมัน
มันช่วง
สวง ยันสวงวะสวงวะคือพี่สมว่าพี่สวง <laughs> เนาะฝากพี่น้องเนาะวันที่30กับวันที่1กรกฎาคมนะคะเนาะ
ครับผม
เป็น ออนไลน์ กลุ่มปิดคอนเสิร์ต Happy Birthday
อืม
บอสโจยมนินทร์นะคะ เมื่อซื้อ บัตรออนไลน์ไปแล้ว เมื่อแรง รอลุ้นค่ะ ส่วนผู้ได้รับรางวัลพิเศษไปแล้ว6ท่าน มื้อนี้ก็ได้รอลุ้นอีก นะคะ ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตร จับจอง หาที่นั่งเลยเด้อค่ะเด้อทักเฟซไปเฟซบอสโจยมนินทร์นะคะใครที่โอนเงินแล้วส่งสลิปเป็นหลักฐานนะคะ ถ้าคุณได้โอนแล้วคุณก็จะมี สิทธิ์รับลุ้นรางวัลมากมายในวันนี้ใช่ไหมพี่ช้างขา
ใช่
หนูจะ โทรมาที่เบอร์
061 939 3915
ใช่ครับ นะครับ รางวัลหลายมากเลยมื้อนี้หลายอีหลี
ประมาณ20-30 รางวัลครับผม บ่ถือว่าหน่อยนะ หลาย แบบ
<laughs> เอาเลยพ่อมึงมั่งเลย มั่งให้หมดเลยเนี่ยในจานในถ้วยเนี่ย
มั่งอะไร
มั่งหัวมันเนี่ย มั่งหัวมั่ง
ไม่อยากดูดไหม เดี๋ยวก้างลงคอ
ไม่เป็นไรเอาเลย
เอาไว้ให้แม่มึง เบอร์ อันนี้ละซ้ำนี่ละเอาละ
กินไปยิ่งเขาไม่ได้มั่งหัวคนบ้าแล้วพี่น้อง น้ำหวานนี่เดียว กินไปเข่าหนู
ฝากอะไรได้ที่กัน
เอา เสียงดูดหัวปลาจุบจุบ คักแม่งคัก เนี่ย
อย่าลืมเบอร์2ด้วยค่ะ
ไม่ยังล่ะ
บางทีลงซอสอล่ะ
แต่มันคักเมนูอาหารมื้อนี้ แล้วพี่น้องเนาะอ่ะฝากพี่น้องทุกคนทุกคนนะคะเด้อวันที่30
มิถุนายนนี้
มิถุนายนกับ
วันที่
1กรกฎาคม พอกันพี่น้องเด้อ นะครับแต่วันนี้ เอาไว้สำนีก่อนพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องสิว่าหมูหนูกินข้าวอ้าง <laughs> เดี๋ยวพอกันในคลิปต่อไปคลิปนี้
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวฟัง
ฝากก่อน สวัสดีครับฝากช่องของคนเลี้ยงช้างลำเพลิน Official ด้วยครับผมขอบคุณครับ
ตอนนี้คนติดตามเท่าไหร่
ตอนนี้คนติดตามประมาณ 10,600 คนนะครับผม
ไก่หอดแมวสมอแล้ว
คือว่าจังสั้น
แมวสมอมันจะ25,000
โอ้ย
นะครับฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe ช่องคนเลี้ยงช้าง Official
ครับผม
แล้วก็ ช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official ขันมวนกับกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามและพี่น้องเนาะเพื่อจะ รับชมคลิปใหม่คลิปต่างๆมาเฮาสิเห็นหยังแต่ละมือละมือให้เมืองเนาะค่ะเนาะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนสวีดัสสวัสดีจ้า
จุงกระบายบาย
บ๊ายบาย
เอาละ